ตกลงอีเชื่อใจใครได้มั่งคนทวนแหล่งเลยเชื่อใจยากเหลือเกินมานุกก็เขาอินตายใจจักตีไม่ก่อนกินคนหล่อหรือเปล่า หมามันเอาครูเลยเธอว่าคือเรื่องบทวันนี้เลยเธอว่านี่ครูเชื่อใจใครได้มั่งในทุกวัน เชื่อใจยากนะคนทุกวันนี้เธอคือปันนี้แหละลูกครูพอดีว่าช่วงนี้บรรยากาศหนาวใช่ไหมกวนตกทุกวันเดินเธอตกไหม ยังตกไหมเดินเธอมานุปันปลูตี เดี๋ยวใจที่เขาคือใต้คลิปพิธีโคอยู่ เดินเธอตกไหมเรื่องครูตกอีตายเลยอีแม่อาบน้ำก็ไม่ได้โบเด็กไม่ใช่ให้นอนนี่แต่ว่าเออทีนี้ครูก็เลยปรึกษากับเพื่อนหลายๆคนเลยตัวว่าว่าตำปรือว่าในหน้าดาวนี้เราต้องอาบน้ำและไม่ให้มันเย็นนั่นเถอะและเพื่อนก็ให้คำปรึกษาครูว่าถ้าอาบน้ำไม่เย็นเราต้อง กันแรกอ่ะมันอาจจะเย็นนิดนึงพอกันต่อไปไม่เย็นแล้วนะเถอะครูก็เลยอ๋อตำปันนี้นี่เองครูก็เลยเออตอนไปอาบน้ำเออเล็กแต่คืนครูก็ช่วงขันแรกมาปะเนี้ยตัวว่าแล้วครูก็ทุ่มไปเลยครูเททุ่มเลยเถอะเพราะกันแรกมันเย็นใช่ไหมครูก็เลยตักกันแรกทุ่มไปเลยแล้วครูตักกันตรงกันแล้วเย็นแล้วเถอะว่าออกกีตายนี่ไม่รู้เชื่อใจใครได้มั้งบอกกันแรกเย็นกันเดียวที่ไหนได้กันตรองก็ยังเย็นแต่ว่าอะไรตัวต้องเลให้ดีนะเพื่อนก็เชื่อใจไม่ได้ก๊อกกันดีตาย